รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือ 168 ชั่วโมงทุกค่ำคืนวันอาทิตย์ทางไทยทีวีสีช่อง 3 ผมวิบูลย์ ลีรัตนขจรครับรายการของเรานำเสนอเรื่องราวความสามารถของคนไทยผลิตภัณฑ์ที่เกิดมาจากความสามารถของคนไทยรวมถึงเรื่องราวของแรงบันดาลใจการใช้ชีวิตกว่าที่จะมาประสบความสำเร็จได้คนที่ดูรายการของเราก็จะมีหลากหลายที่ผ่านมาวันนี้ยังมีอีกเรื่องนึงครับเรื่องราวของคนที่ผ่านอะไรต่างๆที่ไม่เหมือนคนอื่นครับแล้วในที่สุดก็เป็นศิลปินดีเด่นพิเศษด้วยเทคนิคการวาดภาพสีอะคริลิกลงบนแผ่นสังกะสีและนี่คือผลงานของแขกรับเชิญของเราครับแขกรับเชิญของเราวันนี้ท่านเป็นศิลปินนะครับคุณสมศักดิ์สัมโภชานนท์ในวงการเรียกว่าคุณสมศักดิ์สังกะสีครับสวัสดีครับ พี่สมศักดิ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่สมศักดิ์เป็นศิลปินดีเด่นพิเศษด้วยเทคนิคการวาดภาพสีอะคริลิกบนแผ่นสังกะสี
ครับ
จากกระทรวงวัฒนธรรมได้รับรางวัลนี้นะครับเมื่อปี 2547 พี่สมศักดิ์ขออนุญาตเรียกพี่สมศักดิ์นะครับเพราะว่าพี่สมศักดิ์ในวงการอย่างที่บอกว่าชื่อสมศักดิ์สังกะสีเนี่ยมีที่มาที่ไปวันนี้เป็นศิลปินที่หลายต่อหลายคน
ครับ ใช่ครับ ครับ
นำเป็นแบบอย่าง นะครับเริ่มต้นครั้งแรกของพี่เนี่ยก็คือเห็นสังกะสีจากที่ไหนและเอามาแทนผืนผ้าใบได้ยังไงครับพี่
คือตอนนั้น ปี 2544
ครับ
ช่วงนั้นผมกำลังทำงานพุทธศิลป์อยู่ครับ
ครับ
เป็นเวลาที่กำลังค้นหา เอกลักษณ์งานของตัวเองเพราะผมตั้งใจไว้แล้วว่า
ครับ
ผมจะไม่เรียกตัวเองว่าเป็นศิลปินและผมจะไม่นำผลงานออกแสดงถ้า
ครับ
ผลงานของผมยังไม่มีเอกลักษณ์ที่เป็นของตัวเองที่ไม่เหมือนใคร
ครับซึ่งเอกลักษณ์ที่เป็นของตัวเองที่ไม่เหมือนใครคืออยู่ในดุลพินิจส่วนตัวของพี่
ถูกครับต้องค้น
ครับต้องอธิบายคุณผู้ชมก่อนนะพี่สมศักดิ์เป็นแขกรับเชิญที่ผมทึ่งมากนะครับผมอยากจะเอาเรื่องนี้นะครับเล่าให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับพี่ก่อนพี่เป็นคนกรุงเทพมหานคร
ครับ
นะครับเรียนมศ.3 เนาะสมัยนั้นเนาะ
มศ3 ครับ
นะครับที่
ที่วัดสุทธิวรารามครับ
ครับหลังจากนั้นมาเรียน
จบมศ5ที่ยานเวศวิทยาคม
ครับ บอกคุณผู้ชมต่อไปว่าการเรียนจบมศ.5 เนี่ย อันดับหนึ่งนะเรียนเก่ง
ครับ ครับยังมีชื่อติดบอร์ดอยู่เลยครับ
ครับ นี่ความภูมิใจนะความภูมิใจ
ครับภูมิใจครับ
แน่นอนครับแล้วก็ entrance ติด นะครับคณะวิศวะ
ครับ
มหาวิทยาลัยเกษตร
ครับ
นะแต่อีท่าไหนครับเรียนแค่2 ปี
ที่ผมชอบไปก็คือการออกค่ายอาสา
ครับ ครับ
เขาจะไปสร้างโรงเรียนสร้างห้องสมุด
ครับ
ห้องน้ำอะไรก็มีนะครับสร้างนี้ผมไปเห็นชีวิตความเป็นอยู่ของเขาไงครับ
ครับ ครับ
โอ้โห ลำบากมากแล้วก็คือในสังคมวิศวะเนี่ยมักจะคุยกันถึงเรื่องของจบไปแล้วเงินเดือนจะสูง เหมือนคุยเน้นเรื่องการสร้างฐานะตัวเองอย่างเดียวไงครับความคิดผมตอนนั้นมัน
ครับ
ไม่ตอบโจทย์ตรงนี้ไงครับ
ไม่น่าใช่
ครับ
ไม่น่าใช่ก็เลยเบนเข็มชีวิตตัวเองดีกว่าเรียนมา2 ปีนะฮะด้วยผลการเรียนที่ดีนะครับ
ครับ ครับ
เพื่อนร่วมรุ่นก็ยังงงว่าลาออกไปเพื่ออะไร
ครับ
นะครับก็ยังค้นหาตัวเองอยู่ในจังหวะนั้นนะในวัยประมาณ20โดยประมาณ
ใช่ครับ ครับ
นะครับเอนทรานได้อีกนะฮะคราวนี้ได้ที่ธรรมศาสตร์เบนเข็มไปลองอีกคณะหนึ่ง คณะนี้อาจจะใช่เราไหม
ครับ พอผมไปเรียนแล้วผมรับไม่ได้กับบางวิชาพวกจิตวิทยาการปกครองหรือเรื่องอะไรแบบเนี้ยครับ
นะซึ่งจริงเรียนอีกปีก็จบแล้ว
ครับ
ในตอนปี3ผู้ชายคนนี้ตัดสินใจเลิกเรียนครับไม่ได้มีปัญหาเรื่องผลการเรียนอะไรเลย
ครับ
ผ่านทุกวิชา
ครับ
เกรดดีด้วย
ผมเป็นคนชอบทำงานชอบวาดรูปมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
ครับ
คือสิ่งเหล่านี้มันอยู่ในใจผมเสมอไม่ว่าผมจะเรียนดีไม่ดียังไงเนี่ย วาดรูปผมไม่เคยทิ้งเลยไง
ครับ
ผมก็เลย
ไม่ว่าจะเรียนตอนอยู่วิศวะไม่ว่าจะมาเรียนรัฐศาสตร์ก็ยังวาดรูปอยู่
ครับผม
ตอนนั้นวาดธรรมดาลงผืนผ้าใบลงอะไรอย่างนี้
อ๋อผมไปช่วยงานไปเขียนโปสเตอร์บ้างเขียนตัวหนังสือบ้างอะไร
ครับ
ช่วยงานองค์การนักศึกษาอะไรแบบเนี้ยครับอยู่ฝ่าย
บางทีเขียนลงแผ่นไม้อัดลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ประชาสัมพันธ์เขา
แต่ก่อนเราเวลาเราไม่มีวีบอร์ดไม่มีอะไรนะต้องเป็นแผ่นไม้อัดเนาะ
ใช่ครับ
วาดลงสีจริงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ในที่สุดพี่ก็เลยตัดสินใจว่าไม่เรียนต่อปีสุดท้ายนะครับเดี๋ยวมาคุยกันต่อเรื่องราวของผู้ชายคนนี้ในคืนวันนี้ ไม่แต่เพียงเท่านี้ครับในที่สุดค้นหาตัวเองจนเจอนี่คือผลงานที่มีชื่อว่า
พระนอนสอนอนิจจังครับ
พระนอนสอนอนิจจังแน่นอนครับได้เห็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับที่เป็นลักษณะของพระนอนอันนี้เนี่ยบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่า วาดลงบน สังกะสี
ครับ
นะครับด้วยเทคนิค
สีอะคริลิกครับ
สีอะคริลิกนะครับ
ชุดนี้เป็นอยู่ในชุดที่ผมได้รางวัลที่หนึ่งได้รางวัลด้วยใช่ครับ
ในปี 2547 นะครับ ยังมีอยู่ในชุดนี้อาจารย์กรุณานำให้พวกเราได้ชมด้วย
ครับ
นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าผมก็จะขออนุญาตเปลี่ยนเป็นเทียภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นด้วยพักโฆษณาสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับอาจารย์สมศักดิ์สังกะสี
สนับสนุนโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น สนับสนุนโดย
เดย์แฮร์แชมพู
เดย์แฮร์ครีมนวดผมเคราติน
ขอต้อนรับคุณผู้ชมใน 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้เราอยู่กับอาจารย์สมศักดิ์ สัมโภชานนท์จริงอาจารย์ไม่อยากให้ผมเรียกว่าเป็นศิลปินปัจจุบันเรียกได้แล้วอาจารย์ทุกคนก็เรียกอาจารย์เป็นศิลปิน
ครับ
ศิลปินวาดภาพลงบนแผ่นสังกะสี
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกใหม่มากๆเมื่อ 20 ปีที่แล้วปัจจุบันมีหลายต่อหลายคนทำตามอาจารย์
ครับ ครับ
นะครับนี่เป็นอีกหนึ่งภาพนะครับที่เมื่อกี้ภาพหนึ่งตอนนี้เป็นภาพที่สองในเซตเดียวกัน
ครับ
ภาพนี้มีชื่อว่า
ปล่อยวางครับ
ปล่อยวาง อาจารย์อธิบายเพิ่มเติมสำหรับคนที่พินิจภาพนี้หน่อย
ครับ สีน้ำตาลในภาพก็คือสีสนิมจริง ของตัวสังกะสีเลยครับ
โอ้โห
ผมเพ้นเพิ่มเติมสีขาวกับสีดำ ครับ เพื่อจะบอกว่า พระท่านกำลังสอนเราว่า สังขารเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงไงครับร่องรอยต่างๆเนี่ยก็จะเกิดขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปนานๆ เพื่อจะไม่ให้เราไปยึดติดยึดมั่นถือมั่นไงครับ
ปล่อยวาง
เพื่อการปล่อยวาง
โอ้โหลึกซึ้งมากอาจารย์มีความรู้เรื่องพุทธศาสนาและศึกษาอยู่เยอะพอสมควร
ศึกษาบ้างครับ
นะครับแต่เมื่อกี้ถามอาจารย์ช่วงโฆษณาบอกอาจารย์
ครับ
จริงๆปริญญาตรีมันก็สำคัญเนาะ
สำคัญครับ
ครับ
อยากให้ เรียนให้จบนะครับใจผมอะ
ครับ
ไม่อยากให้ใครทิ้งการเรียน
ครับ แต่พอเป็นตัวอาจารย์เอง
เพียงแต่ผม
อาจารย์ใช้คำว่าอาจารย์ทำไม่ได้
ชอบทำตามเสียงในใจผมมากกว่าครับ
วันนั้นเสียงในใจอาจารย์บอกตัวเองว่า
ผมอยากเป็นศิลปินที่ผลงานของผมมีส่วนช่วยเหลือสังคมครับ
อาจารย์เป็นคนที่มีความเก่งเรื่องของการวาด
ครับ
และชอบเรื่องนี้อยากช่วยเหลือสังคมด้วยการ วาดรูปนี่แหละเป็นศิลปินนี่แหละ
ครับ ใช่ครับ
นะครับ เลยตัดสินใจทำการเป็นศิลปิน
ครับ
ด้วยการช่วยเหลือสังคมเริ่มต้นยังไงครับ
แล้ว คือผมมองว่าชีวิตศิลปินเขาเป็นชีวิตที่อิสระไงครับ อิสระและได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์เป็นตัวของตัวเองแบบ เราสามารถแสดงออกในสิ่งที่เราคิดเรารู้สึกได้
ครับ แต่เราก็ต้องอยู่ได้ด้วยอาจารย์
ใช่ครับ
ในช่วงแรกๆยิ่งยากเพราะว่าอาจารย์กำลังเริ่มต้นการที่เราจะอยู่ได้โดยการที่สามารถขายผลงานเราได้เพื่อแลกให้เราดำรงชีวิตอยู่ได้
ใช่ครับ ครับ
มันก็ไม่ง่าย
ครับ
อาจารย์ใช้ชีวิตตรงช่วงนั้นยังไง
พอผมตัดสินใจเด็ดขาดแล้วเนี่ย ผมรู้แล้วว่าผมจะต้องเจอกับอะไรไงครับเหมือนชีวิตตอนนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่เริ่มจากศูนย์ละในเส้นทางศิลปะ เริ่มต้นแบบติดลบด้วยครับ
ครับ
ก็มีปัญหาทางบ้าน
ครับ
ผมก็ รู้สึกผิดผมก็ออกจากบ้านไม่อยู่บ้านไปอาศัยพอดีบ้านญาติเขามีว่างอยู่ผมก็ไปอยู่คนเดียว
ครับ ครับ อืม
เริ่มศึกษาด้วยตัวเอง จากตำรา
ครับ
ครับเริ่มศึกษาเริ่ม
แล้วสมัยนั้นเนี่ยไม่เหมือนสมัยนี้นะไม่ได้แบบเป็นตำราดูจากอินเทอร์เน็ตดูจากอะไร
หนังสือ
อาจารย์ต้องดูจากหนังสือไปห้องสมุดไปอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ อาจารย์ค้นพบว่า ค้นพบอะไรตรงนั้น
ตอนนั้นเนี่ยเริ่มเลยผมตั้งเป้าไว้ว่าผมจะต้องเขียนภาพคนเหมือนให้ได้
อืม
เพื่อที่จะไปนั่งเขียนภาพตามสถานที่ต่างๆเพื่อให้มีรายได้ในการดำรงชีพนะครับ
อืม ครับ ครับ
ผมก็เลยฝึก เขียนภาพคนเหมือนให้ได้ก่อน
ครับ
ครับคือผมไม่ได้มีพรสวรรค์อะไรมากมายผมอาศัยความเพียรไงครับ
ครับ อืม แล้วก็มีวินัยของตัวเอง
เป็นคนขยัน ใช่ครับ
ครับ
เป้าหมายต้องชัดเจน เขียนหน้าคนเนี่ยยากมากเพื่อที่จะไปสเก็ตสดแบบนี้ครับเหมือนผมสเก็ตสดแบบนี้ครับ
ครับ ครับไม่ง่าย
ครับ
ไม่ง่ายใช้เวลา2 ปีจนค้นพบ
จนสามารถเขียนได้พอที่จะ หารายได้จากตรงนี้
แล้วอาจารย์ไม่ไปหาอาจารย์ท่านอื่นเพื่อจะสอนเราเลยเป็นทางลัด
คือผมก็ดูจากผลงาน ของศิลปินท่านอื่นผลงานของอาจารย์ท่านอื่นแต่ไม่เคย
ครับ ครับ
คือผมคิดว่ามันต้องฝึกเองครับ
อืม แล้วหลังจากนั้นพออาจารย์ค้นพบตัวเองแล้วเราเริ่มเขียนภาพเพื่อประทังชีวิตเรา
พร้อมกับศึกษาศิลปะไปด้วยนะครับ
ครับ
เช่นประวัติศาสตร์ศิลป์สุนทรียศาสตร์ องค์ประกอบศิลป์
ครับ
ทฤษฎีสีอะไรพวกนี้ผมก็จะศึกษาไปด้วยแต่ ผมก็ต้องดำรงชีวิตด้วยเงินจากสเก็ตภาพเหมือน
ครับ
ผมตะเวนไปหมดทุกงานครับงานกาชาดที่สวนอัมพรงานวัดที่เพชรบุรีงานวัดที่ งานวัดแล้วก็งาน ถนนข้าวสารผมก็ไปเขียน
ครับ อืม
ที่แรกเลยคือที่ห้างมาบุญครองเขาเปิดใหม่ๆ
ครับ
เปิดใหม่ยังไม่ค่อยมีคนเดินมากเขาก็ให้พื้นที่เยอะเลยครับให้ศิลปินไปนั่งวาดกัน
ครับ ครับ
ใครไปก่อนก็จะได้หัวแถว
ครับ
แล้วเวลาคนจะมาให้วาดเขาก็มักจะเลือกคนหัวแถวก่อน
ครับ
ยกเว้นบางคนเขาจะเดินเลือก
ดูผลงานแต่ส่วนใหญ่ก็แบบใกล้เคียงกันเราก็เอาที่หัวแถว
ดูผลงาน ใช่
อาจารย์ก็ได้ขับไปคนแรกๆ
ผมก็จะ ใช่ครับผมจะ
เพื่อให้อยู่หัวแถว
เพราะผมอาศัยความขยันไงครับ
ครับ
ผมถือว่า
สมัยนั้นที่ทำ150 บาทเซ็นชื่อ สมศักดิ์อย่างนี้ไหมครับ
สมศักดิ์แต่ไม่เหมือนแบบนี้ครับ
ครับ
เป็นภาษาไทยครับ
ครับ จากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยผลงานของอาจารย์มีคุณค่าขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
และอาจารย์ก็เป็นหนึ่งในแวดวงศิลปะที่บอกว่านี่คืออีกหนึ่งศิลปินที่มีผลงานที่จะโดดเด่นเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราพักโฆษณากันสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับอาจารย์สมศักดิ์หลังโฆษณานี้ครับ
สนับสนุนโดย
Black Canyon
วิทยุครอบครัวข่าวพาท่านผู้ฟังผู้โชคดีบินลัดฟ้าสู่เกาะฮ่องกง กับทริป 106 on Tour ตอนค้นโชค เปิดดวงเฮง รับปีมะเสง บอกเลยว่าอิ่มบุญ อิ่มใจเก็บทุก destination ที่สายมูพลาดไม่ได้
เราคัดเลือกเนี่ยเขาเรียกว่าดวงล้วนๆ ใครดวงไม่ดีถูกคัดออกนะคะ นั่นหมายความว่าคนที่มาทริปฮ่องกงกับเราในครั้งนี้คุณคือคนที่ดวงเฮงดวงปังจริงๆค่ะ อยากจะบอกว่าตอนที่ตั้งจิตอธิษฐานขอพรนะคะ มันจะมีความรู้สึกเป็นพลังบางอย่างที่เราสัมผัสได้จริงๆว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ทริปนี้เขาจัดผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านนี้เพื่อการขอพรเพื่อความปังเพื่อความเฮงมาให้เราค่ะ
สาเหตุที่นะครับคนไทยเรานะครับมามูมาขอพรที่ฮ่องกงก็เพราะว่ามาแล้วได้จริงนะครับมาแล้วสิ่งที่ขอพรนั้นสำลิดผลสมความตั้งใจปรารถนาครับ
สวัสดีค่ะพวกเราคือผู้โชคดี
สวัสดีค่ะ
คนโชคเปิดดวงเฮงรับปีมะเสงที่ฮ่องกงค่ะ ถ้าพูดถึงฮ่องกงก็คือการมาขอพรค่ะ ก็พอเห็นรายละเอียดก็คือเราตัดสินใจเลยค่ะว่าอยากมาค่ะ
ทีมงานก็พามาวัดแรกเลยคือวัดซีซ่านซึ่งเป็นวัดที่มีพระแม่กวนอิมองค์ขาวสวยสง่าพร้อมกับบรรยากาศรอบเกาะที่สวยงามมีความเป็นธรรมชาติร่มรื่นปีคิดว่าปีนี้ต้องเฮงแน่ๆตลอดปีมะเส็ง
ที่หวังต้าเซียนนี่คือเป็นความตั้งใจเลยนะคะ เพราะว่าตอนที่ส่งคลิปไปเราก็บอกอยู่แล้วว่า แม่อยากเน้นเรื่องสุขภาพอะค่ะ แล้วก็ได้มากราบท่าน องค์หวังต้าเซียนนะคะ แล้วเราก็อธิษฐานว่าขอให้เราอะแข็งแรงแล้วก็สุขภาพที่ดี พอได้ไหว้ได้กราบท่านแล้วเราก็รู้สึกว่าตัวเรามีพลัง แล้วก็ได้รับความรู้สึกว่าเราแข็งแรงขึ้นจริงๆอะค่ะ
ศาลเจ้าพ่อกวนอูก็เด่นเรื่องขออำนาจบารมีเนาะแล้วก็ความซื่อสัตย์แล้วก็บริวารค่ะเพราะเนื่องจากว่าส้มทำธุรกิจส่วนตัวด้วยแล้วก็มีบริวารค่ะมีหุ้นส่วนก็ต้องการเรื่องอำนาจบารมีตลอดปีมะเส็งนี้ค่ะ
ค่ะก็ Repulse Bay นะคะที่นี่ก็คือจะเป็นที่ที่เจ้าแม่กวนอิมเป็นที่ที่คนไทยมากันเยอะมากๆนะคะถึงกับมีบทสวดภาษาไทยเลยซึ่งแบบว่าเด็ดมากๆตรงที่แบบว่าอะไรที่ติดขัดเนี่ยเราก็จะได้นะคะท่านจะเปิดทางให้เรานอกเหนือจากนั้นเราก็จะมีเจ้าแม่ทับทิมค่ะซึ่งจะช่วยการเดินทางของเราไม่ว่าเราไปไหนเนาะทั้งมาทั้งไปเนาะนอกเหนือจากนั้นค่ะเราได้ข้ามสะพานต่ออายุค่ะอายุยืนอีก3ปีแล้วก็สะพานแปดเหลี่ยมค่ะโอ้โหได้รับพลังแบบว่าเต็มๆ เราอยู่ที่แชกงมิวนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ มาไหว้องค์ท่านแชกงค่ะ
แล้วก็
รู้สึกมีพลัง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ท่านเป็นนักรบ แล้วก็ องค์ท่านแชกงก็เป็นที่รู้จักและก็นิยมกันในหมู่คนไทย ได้มากราบท่านในวันนี้ก็รู้สึก ดีใจมากเลยค่ะ ได้รับพลังจากท่านสุดๆไปเลยค่ะ
เทคนิคการหมุนกังหันก็คือใช้มือซ้ายค่ะหมุนไปทางขวาค่ะ
ขอบคุณวิทยุครอบครัวข่าวที่ให้พวกเราได้มาร่วมทริปพิเศษแบบนี้
ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะติดตามวิทยุครอบครัวข่าวทั้งทาง FM 106 แล้วก็ทาง Facebook Page ด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ ติดตามวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 ค่ะ
กิจกรรม on tour พามูปังๆแบบนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่าน และสามารถติดตามภาพบรรยากาศแบบเต็มๆ และร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ที่เพจวิทยุครอบครัวข่าว 106 Family News
ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับมาในช่วงสุดท้ายของ 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้กับอาจารย์สมศักดิ์นะครับ เรื่องราวของศิลปินที่ลงสีอะคริลิกบนผืนสังกะสี
ครับ
ทำไมต้องเป็นสังกะสีก่อนครับอาจารย์
คือสังกะสีเก่าเขามีร่องรอยของสนิม
ครับ
ที่ผมเขียนงานบนสังกะสีเพราะผมอยากให้ผลงานของผมทุกชิ้นเลยเนี่ย แฝงแนวความคิดเกี่ยวกับความพอเพียงและ ความไม่เที่ยงครับ
มันต้องย้อนกลับไปในวันที่อาจารย์ เห็นสังกะสีแผ่นหนึ่ง
ครับ
แล้วนำกลับบ้านมาพิจารณา2 ปี
ครับ
อาจารย์เล่าช่วงเวลานั้นให้ฟัง
ครับช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมกำลัง ทำงานพุทธศิลป์
ครับ
แล้วก็ค้นหาตัวเองค้นหาเอกลักษณ์ของตัวเอง
ครับ
ซึ่ง มันยังหาไม่ได้ผมทดลองบนกระดาษ
ครับ
บนผ้าใบบนไม้เก่าๆภาษาศิลปะเขาเรียกว่ามันยังไม่ถึงครับ
ครับ ครับ
แล้วผมก็ตั้งใจแล้วว่าถ้างานของผมเนี่ยไม่มีเอกลักษณ์ของตัวเองผมจะไม่เอาออกแสดงอย่างที่ผมบอกไป แล้วผมก็จะไม่เรียกตัวเองว่าเป็นศิลปินคือช่วงนั้นผมกดดันตัวเองมากเป็นทุกข์มาก
ครับ
เพราะว่าหาสไตล์ของตัวเองยังไม่เจอ
ครับ
แล้ว โดดเดี่ยวเพราะว่าการหาสไตล์ของตัวเองเนี่ยไม่มีใครช่วยเราได้นะครับ เราต้องหาด้วยตัวเราเอง
ค้นหาตัวเองให้เจอด้วยตัวเราเอง
ครับด้วยตัวของเราเองต้องอยู่กับตัวเองครับ
ครับภาษานี้ผมเคยได้ยินจากศิลปินที่มีชื่อเสียงระดับโลกหลายคน
<laughs> ครับ
นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ใครสอนไม่ได้
ไม่ได้ครับเพราะมันเป็นตัวของเราเป็นเรื่องของเราคนเดียวเลย
ครับ ครับ
ผมก็ต้องอยู่กับตัวเองแล้วก็ ยิ่งกดดันตัวเองเท่าไหร่ก็ยิ่งหาไม่เจอครับ ยิ่งทดลองเท่าไหร่ บนกระดาษ ก็ดีนะครับแต่มันยังไม่ตอบเสียงในใจผม บนไม้เก่าๆก็ยังไม่ตอบ ผมแค่รู้สึกว่ามันจะต้องมีวัสดุอะไรสักอย่าง
ครับ
ที่ตรงใจผมแต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร จนกระทั่งปี44ตอนนั้นสติผม <laughs> ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวละคือ ด้วยการกดดันตัวเองด้วยความทุกข์ จากการหาสไตล์ไม่ได้เนี่ย เหมือนสติจิตมันจะหลุดละผมก็เลยเดินออกจากบ้าน เดินไปตามถนนเนี่ยเดินไปตามถนน แล้วหางตาผมเนี่ยเหมือนไปเห็นอะไรบางอย่าง ผมก็เลยเหลียวไปดู ปรากฏว่ามันมีกองอะไรอยู่กองหนึ่งผมก็เลยเดินเข้าไปดูใกล้ๆครับปรากฏว่าเป็นกองสังกะสีเก่า
อืมอืม
ต้องเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่าตอนนั้นเนี่ย จากการที่ออกจากมหาลัยเนี่ย ผมกลายเป็นคนที่จากที่เป็นเด็กเรียนเก่งเนี่ยกลายเป็นคนไม่เอาไหนไปเลยพอผมไปเจอสังกะสีเก่าปั๊บ ผมเดินเข้าไปดูอ่อนไปเป็นกองสังกะสีเก่าความรู้สึกแรกคือเหมือนเจอเพื่อน เพื่อนที่ไร้ค่าเหมือนกัน
โอ้โห ในความรู้สึกตอนนั้น
ใช่ครับ
เพื่อนที่ไร้ค่าเหมือนกันเหมือนกับตัวเรา
ใช่ครับเหมือนผมตอนนั้น คนเราพอเจอเพื่อนเนี่ย ใจมันเริ่มดีขึ้นไงครับ
ครับ
ใจมันเริ่มดีขึ้นละสติอะไรก็เริ่มมาละ
กลับมา
จากที่เราไร้ค่าอยู่คนเดียวอ้าวมาเจออีกกองหนึ่ง ก็เลยมีความรู้สึกว่า สติเริ่มกลับมาแล้ว พอเริ่มมีสติขึ้นมาผมก็พิจารณาอันนี้กระบวนการทางความคิดเริ่มละ
ครับ
ผมก็พิจารณาแผ่นสังกะสีผมเห็นร่องรอยสนิมไงครับ
ครับ
ผมก็เลยรู้สึกว่า แรกเริ่มเขาเป็นแผ่นสังกะสีแผ่นใหม่ๆเอาไปมุงหลังคา พอเขาเก่าเป็นสนิมมีรูรั่วมีอะไรคนก็เอามาโยนทิ้ง ผมมีความรู้สึกว่าอันนี้มันคือความไม่เที่ยง แล้วถ้าเรา วาดเป็นพระพุทธรูปเก่าๆลงไปล่ะที่สื่อถึงความเป็นอนิจจัง
อืม
มันน่าจะได้เป็นผลงานศิลปะที่ยังไม่เคยมีใครทำแล้วมันอันเนี้ยผมว่าถึงแล้วสำหรับผม
อืม
ผมก็เลยหยิบสังกะสีแผ่นบน พลิกไปดูอีกด้านหนึ่ง
ครับ
ผมก็ไม่เคยคิดเลยว่าการพลิกสังกะสี ครั้งนั้นน่ะมันเหมือนการพลิกชีวิตของผมไปด้วย
ครับ
เพราะปรากฏว่าสังกะสีอีกด้านหนึ่งไม่เป็นสนิม
อืมอืม อืม
ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าเอ้ยสังกะสีถ้าเปรียบเป็นชีวิตเนี่ยเหมือนเขาใช้ชีวิตไปแค่ครึ่งเดียวไงครับ
อืม
เปิดดูก็เป็นสนิมมากขึ้นจนกระทั่งถึงแผ่นสุดท้าย
ครับ
มันผุพังเป็นผงเป็น
อืม
คือใช้อะไรไม่ได้ละ ผมก็เลยต้องใช้คำว่าแตกหักกับตัวเองเลยล่ะ ผมจะไม่ยอมเป็นสังกะสีที่รอเวลาผุก่อนไปอย่างไร้ค่า
ครับ
เนี่ยผมก็เลยตั้งใจว่าผมจะสร้างชีวิตที่สองให้กับสังกะสี ทำให้เขามีคุณค่าขึ้นมาด้วยงานศิลปะ
ครับ
ครับจะเปลี่ยนให้เขาเป็นผลงานศิลปะแต่ทีนี้
มันก็ไม่ง่าย
ใช่ครับ
ครับ
วันรุ่งขึ้นผมก็เริ่มเลยครับ
ครับ
ดัดทุบอะไรต่ออะไรพอผมทุบ สังกะสีที่รอยสนิมที่เขาอยู่บนอ่ะเขาหลุดออกมาหมดเลย
ครับ หลุดร่วง ครับ
ร่วงมาหมดเลยจะเหลือแต่ที่แกร่งๆแล้วครับ
ครับ
อยู่ ซึ่งตรงเนี้ย เขาก็ไม่หลุดร่อนออกมาอีกละแต่เห็นเป็นรอย
อืม ครับ
เห็นเป็นรอยสนิมเห็นเป็น แล้วผมก็เริ่มแรกๆเลยผมก็วาดรูปลงไปเลย
อืม
เสร็จแล้วเอ๊ะเราจะไปใส่กรอบยังไง
ครับ
มันก็ไม่ได้ผมก็เลยวาดเสร็จผมก็เลยลองเอาไปยึดตอกยึดกับไม้อัด แรกๆเป็นอย่างนั้น
ครับ
ซึ่งไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ ผลงานชุดแรกๆมันจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ครับ
ครับ พอขยับขึ้นมาอาจารย์ค้นพบขึ้นไปอีกว่าไม่ต้องต่อกับไม้อัดละ
สุดท้า ย ยังตอกกับไม้อัดอยู่ครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็น
ครับ
ตอกยึดกับไม้อัดก่อน
อ่า
แล้วค่อยวาด
อืม
ครับแล้วค่อยวาดซึ่ง
ครับ
มันใช่แล้วครับ มัน
มันทำให้เราวาดได้ดีขึ้นง่ายขึ้นสะดวกขึ้น
ดีขึ้น ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น
แสดงผลงานออกมาได้เต็มที่มากขึ้น
ถูกครับ
ครับ
เนี่ยจนทุกวันนี้ผมก็ใช้วิธีนี้
ครับ
ทำให้เขาแบนก่อนแล้วก็ยึด
อื
ตอกกับไม้อัด
มครับ
แล้วค่อยวาดลงไป
ครับ ซึ่งก็เป็นผลงานที่ทำให้อาจารย์ได้รับรางวัลในปี
47
2547 จากกระทรวงวัฒนธรรม
ใช่ ใช่ครับ
ไม่แต่เพียงเท่านั้นนะมาในถึงยุควันนี้ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ย เป็นอีกเทคนิคหนึ่งใหม่ละ
ครับ
ยากขึ้นกว่าเดิมอีก
ครับ
คือต้องเอาสังกะสีมาสานครับคุณผู้ชมครับ
ครับทำให้แบนแล้ว
เนี่ ยครับ
ก็ต้องมาแล้วผมก็ตัดให้เป็นเส้นเล็กๆ
ครับ
แล้วก็นำมาสานเหมือนงานจักสานของไทยเราเนี่ยครับสานด้วยเรียกว่าลายขัด
อันนี้นี่อาจารย์คนเดียวเลย
ทำทุกขั้นตอนครับ
คนเดียวเลยนะทุกขั้นตอนถึงเรียกว่าเป็นศิลปินนะทุกขั้นตอนมาเป็นเส้นๆอย่างนี้ก่อนแล้วก็
ครับ นำมาสาน
มาสานให้กลายเป็นผมเรียกว่าให้กลายเป็นเฟรม
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ลงสีอะคริลิก
เนื่องจาก ผลงานชุดนี้ชื่อว่า สานสังกะสีสานวิถีไทย
สานสังกะสีสานวิถีไทย
จริงๆคือสานสังกะสีสืบสานวิถีไทย ผมต้องการจะสืบสานวิถีไทยคำว่าสาน
ครับ ครับ
ผมอยากจะตีความให้เป็นรูปธรรมขึ้นมาผมก็เลยนึกถึงงานจักสาน
ครับ
ผมก็เลยนำสังกะสีมาสาน
โอ้โห ครับ
ครับเพื่อจะมันเป็นการ สื่อถึงการสืบสานด้วยคำว่าสานเนี่ยครับ ก็ทำให้ผมได้งานชุดใหม่ขึ้นมา
ครับ
จากความคิดตรงนี้
โอ้วิธีคิดของอาจารย์นี่คือไม่ธรรมดาจริงๆนะครับซึ่งผลงานของอาจารย์ถ้าคนที่สนใจอยากไปดูผลงานของอาจารย์อาจารย์ไม่ค่อยได้จัดแสดง ผลงานออกมา
ผมเคยจัดแสดงเดี่ยวมาแล้ว3 ครั้ง
ครับ
ซึ่ง ประมาณปีหรือ2 ปีผมก็จะจัดครั้งหนึ่งครับ
ครับ
ครับเพิ่งจัดไปได้3 ครั้งครั้งที่4เนี่ยคือชุดนี้ครับ
ครับ
ซึ่งผมกำลังหาสถานที่ที่เหมาะสมอยู่หาวันเวลาที่เหมาะสมอยู่ครับ
ครับก็มีมาหลายร้อยชิ้นเหมือนกัน
ครับ
นะครับจะได้เห็นผลงานแต่ถ้าไปดูจริงๆไปดูที่ไหนก็
ที่สังกะสีอาร์ต สตูดิโอครับ
อันเนี้ยอยู่ที่แกลเลอรี่ที่โชคชัย4ของอาจารย์
ใช่ครับที่โชคชัย4ครับ
นะครับ ครับซึ่งอันนี้เนี่ยมีการร่วมกิจกรรมกับ National Museum Volunteer Bangkok ด้วย
ครับ
นะครับที่นี่เลย
ใช่ครับ
ครับทำอะไรครับอาจารย์
คือตอนนั้นเขา ผมไปเจอกับน้องคนหนึ่ง นี้พอได้รู้จักกันเขาเห็นผลงานของผมเนี่ยเขาก็เลยอยากให้ผมจัดเวิร์กช็อป
ครับ
เขียนภาพบนสังกะสี
ครับ
ก็มากัน10 ท่าน
ครับ
มีหลายหลายชาติเลยนะครับมีเยอรมันอเมริกา
ครับ ครับ
อินเดียญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับ
ถือว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่นะไม่บ่อยครั้งที่เราจะเห็นศิลปินที่เอาสังกะสีมาเป็นแทนผืนผ้าใบ
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็วิธีการวาดออกมาอาจารย์ไม่ได้ทำเฉพาะเรื่องของพุทธศิลป์อย่างเดียว
ครับ
นะครับยังมีเรื่องราวตำนานการสืบสานยังมีชุดอะไรอีกนะครับ
เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมไทย
สุดท้ายที่สุดที่ผมได้จากการพูดคุยในวันนี้ก็คือเรื่องของความมุมานะ
ครับ
เรื่องของความมีวินัยในตัวเองที่ทำให้อาจารย์แม้ว่าจะเป็นอาชีพอิสระอย่างที่ฟังอาจารย์พูดคุยอยู่คนเดียวก็จริงแต่วันทั้งวันวาดรูปตลอด
อาชีพอิสระยิ่งต้องมีวินัยสูงครับ
ครับ อยากให้อาจารย์ฝากอะไรคนที่ชมการพูดคุยของเราในวันนี้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต จากประสบการณ์ชีวิตของอาจารย์ครับ
ครับ คือ การที่ผมเขียนงานบนสังกะสีเนี่ย ผมอยากจะบอกกับทุกคนว่า ผมอยากให้ทุกคนใช้ชีวิตให้สุดแล้วหยุดที่การปล่อยวางครับ
แล้ว
อย่าไปยึดมั่นถือมั่นสุดท้ายเราต้องปล่อยครับงานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลา
ครับ
แต่เราสนุกเต็มที่ในงานเลี้ยงได้นะครับไม่ใช่ไปเซ็งๆอยู่ในงานเลี้ยง
ครับ
แต่เรารู้ว่า มันมีวันเลิกลาเท่านั้นเองครับความหมายของผม
ครับ เข้าใจตรงนี้ให้ได้
ครับ
ครับโอ้เรื่องราวของอาจารย์น่าสนใจจริงๆขอบพระคุณครับอาจารย์ครับผมขออนุญาตมีผลงานของคนไทยเหมือนกันครับนี่คือคนไทยที่นำไข่ขาวมาทำเป็นเส้นครับเป็นนวัตกรรมครั้งแรกของโลกที่นำไข่ขาวมาเป็นเส้นไข่ขาวครับ
ครับ โอ้ครับ
แล้วก็ทำมาเป็นน้ำนมด้วยนะครับชื่อนิ่มๆและมินนะขออนุญาต
โอ้ครับ
มอบให้อาจารย์สมศักดิ์ให้อาจารย์มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการของเราในวันนี้นะครับหวังว่าเรื่องของแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยครับวันนี้ผมและอาจารย์สมศักดิ์ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
ครับ